ขอน้ำหน่อยค่ะ เอ๊ะ
หวัดดีคนสวยสนใจไหมครับ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
เฮ้อผมหล่อขึ้นไป มาเลยเจ้าหนู
นึกว่าฉันจะกลัวแล้วแค่นี้ มาเลยกูเอาจริงเว้ยแม่กูอยู่ไหมกูจะต่อยหน้าแม่งไง สักยกไหมพี่
มาเลย เฮียวิ่งแล้วโว้ยมันมาแล้วโว้ยเว้ยกระโดดขึ้นก่อนเออขึ้นมาเร็วเพื่อนเร็ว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 
เฮ้ยช่วยกูด้วยกางเกงกูหลุดแล้วเฮ้ยเฮ้ยดูนี่อย่ากัด
เมื่อการยิงปืนมันง่ายกว่าสิ่งที่คุณคิด
ดูไว้นะไอ้หนุ่มการยิงปืนนะไม่ต้องสับลูกอะไรอีกแล้วนี่แค่ปั่นอย่างเดียวก็พอ ยิงแม่งเลยใส่ทะลักเลย
เมื่อคุณล้มกับเพื่อนแล้วต้องการเท่ เฮ้ยเพื่อนระวัง
เรากำลังจะล้มเราต้องเท่สักหน่อยใช่เว้ยเพื่อนใส่แว่นชนมือ เฮ้ยเพื่อนขับไปตรงๆเลยตรงๆเลย เดี๋ยวนายจะเห็นเองสวนข้าวโพดตรงนี้ใช่ไหม มันคือทางลัดไปเลยเพื่อน โอเค จับไว้แน่นๆไปเลยทะเยอฟ้า โยโยโยหวัดดีเพื่อนเฮ้ยหวัดดีโยโอ้หวัดดีเป็นกันเพื่อนซับ
เมื่อเพื่อนของคุณต้องการอยากให้ถ่ายรูปให้
เฮ้ยเพื่อนถ่ายรูปให้กูหน่อยไหนเอาแบบนั่นเดทไหนเจ็บจีก็ได้วะไหน นี่เอาปะไหน แอบมึงถ่ายกูไหมเนี่ย
ตั้งเยอะเลย
เอ้ยแกลองฉันอย่าถ่ายวิดีโอใส่แม่
ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของผมด้วยนะครับ
โยโย่
เพลงคนมาเลยวะ
น่ะ เหมือนมึงเหวออะ